ครับวันนี้เราก็จะมาทดลองการทำงานของเครื่องปรับไฟฟ้าอัตโนมัติ หลายๆท่านที่เคยซื้อ เครื่องปรับไฟฟ้าอัตโนมัติของ CBC รุ่น Power Champ นะฮะไปใช้งานมาอาจจะหลายๆท่านอาจจะสงสัยว่า เครื่องตัวนี้ มันทำงานอย่างไร ถึงสามารถไปแก้ปัญหาไฟตกไฟเกิน กับที่บ้านเราหรือที่ในสวนของเรามาสาธิตในวันนี้จะประกอบไปด้วย1ไอตัว Stabilizer หรือตัว AVR เราจะเห็นว่าที่หน้าเครื่องจะเขียนว่า Automatic Voltage Regulator จะเรียกชื่อย่อว่า AVR นะฮะ ขนาด 5 kVA ทับ1ก็คือ1เฟส รุ่น ZTY นะฮะ แล้วก็ส่วนของไอตัว รุ่นจริงๆของมันเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นรุ่น Power Champ Hero ตอนนี้ Power Champ Hero เนี่ยจะเห็นว่ามันจะสามารถใช้กับ ปั๊มน้ำก็ได้หรือใช้ไฟบ้านธรรมดาก็ได้ ตอนนี้ อุปกรณ์ในส่วนตัวนี้ ที่จะทดลองวันนี้จะประกอบไปด้วยตัว stabilizer แล้วก็ตัวปรับแรงดัน ขาเข้าเราเรียกว่า variac นะฮะเพื่อจะ จำลองเหตุการณ์ว่าถ้าเกิดไฟ ตกลงมา ต่ำสุดเท่าไหร่ ตัว stabilizer เรายังคงทำงานได้อยู่หรือว่าไฟเกินเท่าไหร่ เครื่อง stabilizer เราเนี่ย มันถึงจะตัดนะฮะ แล้วก็ทางด้านขวามือเนี่ยจะเห็นว่ามันจะมี มิเตอร์วัดแรงดันขาเข้าหรือ input voltage ที่มาจ่ายให้กับไอตัว stabilizer ของเรานะฮะ แล้วฝั่งซ้าย ตัวแรกเลยเป็น ไอเครื่องวัดกระแสขาออกก็คือเป็นกระแสโหลดนั่นเอง แล้วก็มิเตอร์วัดแรงดันขาออกเพื่อจะเทียบกับที่หน้าจอของเครื่อง stabilizer เราเนี่ยว่าค่าเท่ากันหรือไม่นะฮะ แล้วก็ซ้ายสุดก็เป็น scope power meter เพื่อจะวัดแรงดันขาออกที่เป็น ว่าลูกคลื่นเป็นแบบอย่างไรบ้างเป็นรูปไซน์ไหมหรือเป็นรูปที่เพี้ยนจากไซน์หรือไม่นะฮะ ก่อนที่จะไปทำการทดลองเราจะมาดูที่หน้าจอของตัว เครื่องปรับไฟฟ้าอัตโนมัติก่อน ทางด้านซ้ายมือเนี่ยมันจะมี เบรกเกอร์นะฮะ จะมีเบรกเกอร์ on off หมายว่าถ้าเราโยกไปด้านบนเนี่ยก็คือ เราจะมีการเปิดเครื่องถ้าเราโยกลงมา อันนี้คือสภาวะที่เรายังไม่ได้เปิดเครื่องนะฮะ ถ้าเราเริ่มเปิดเครื่อง กดไปโยกไปที่ตำแหน่ง on นะฮะ แต่นี้ทางตัว output เนี่ยจะมีการนับ เครื่อง delay time เพื่อจะประมาณสัก5 sec พอครบปุ๊บถึงจะมีแรงดันออกไปส่งถึงจะมี output ส่งออกไป ส่วนเบรกเกอร์ที่2จะมีคำว่า normal หรือว่าปั๊มด้านบนนะฮะ ปกติเวลาเราใช้กับไฟบ้านเนี่ยเราจะให้เลือกโยกมาที่ตำแหน่ง normal แต่ถ้าเกิดเราไปใช้กับพวกมอเตอร์ปั๊มที่ใช้ในสวนในไร่เนี่ย เราจะให้เลือกเป็นปั๊มนะฮะ แล้วนี่มาดูที่หน้าจอเราจะเห็นว่าจะมีทางซ้ายมือเนี่ยเป็นแรงดันขาเข้าเราเรียกว่า input มีขนาดตอนนี้เราวัดได้216โวลต์ แล้วก็ทางด้านขวาเป็นแรงดันขาออกหรือ output ตอนนี้แสดงค่าอยู่ที่216โวลต์นะฮะ แล้วก็ทางด้านล่างจะเห็นว่ามีคำว่าโหลด โหลดจะมีทั้งหมด5ขีดนะฮะตอนนี้โหลดอยู่ประมาณสัก2ขีด ประมาณเกือบ 50% หรือครึ่งหนึ่งของ เครื่องรุ่นนี้ เครื่องนี้จะรับโหลดได้ประมาณ20แอมป์นะฮะ ต่อไปเราจะทำการทดลองปรับ แรงดันขาเข้าเหมือนว่าตอนนี้ไฟกำลังตก ลองดูว่าตอนนี้ไฟอยู่ที่220โวลต์ขาเข้านะครับ ตอนนี้ไฟเราปรับลงไปที่ ประมาณ200ดูนะ ตอนนี้ไฟอยู่ที่200โวลต์เรามาดูที่หน้าจอนะว่ามันเท่ากันไหม หน้าจอก็จะ ขาเข้าที่197โวลต์ก็อาจจะมี error นิดหน่อย แต่ขาออกยังคงอยู่ที่214โวลต์ ตอนนี้เราลดแรงดันลงมานะขาเข้านะ ไปที่ประมาณ185โวลต์ เราจะเห็นว่าแรงดันขาออกอยู่ที่ประมาณสัก215โวลต์ ซึ่งก็ยังอยู่ในสเปคของเครื่องที่ว่าเป็น220โวลต์บวกลบ 3% หรือบวกลบ6โวลต์ ตอนนี้แรงดันเราขาเข้าลงมาที่ประมาณ180โวลต์นะฮะ ขาออกยังคงอยู่ที่215โวลต์อยู่ เราจะค่อยๆปรับลงมาฮะว่าตอนนี้ แรงดันต่ำสุดที่เครื่องนี้รับได้เนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ ตอนนี้แรงดันขาเข้าลงมาที่166โวลต์นะฮะ หยุดนิดหนึ่งตอนนี้จะเห็นว่าที่หน้าจอเราเนี่ยเมื่อกี้เราเห็นว่าโหลดของเราเนี่ย เดิมเลยเนี่ยเรามีอยู่2ขีดใช่ไหม แต่พอแรงดันเราตกมาที่ประมาณสัก106 157โวลต์เนี่ยกระแสโหลดเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นเป็นอีก2ขีด ขีดที่3จะเป็นสีเขียวขีดที่4จะเริ่มเป็นสีเหลือง ลักษณะนี้มันจะเริ่มเตือนว่าตอนนี้ แรงดันมันตกค่อนข้างเยอะ ทำให้กระแสที่มันจ่ายมาทางด้านขาเข้าเนี่ย จะมีค่อนข้างสูง ตอนนี้กระแสขาออก 10 แอมป์กระแสขาเข้าอยู่ที่ 10 อยู่ที่หน้าจอซ้ายมือนะฮะ อันนี้เรา ที่ scope meter เราจะมีวัดกระแสตัวสี ตอนนี้ แรงดันขาออกเนี่ยอยู่ที่ 218 โวลต์แต่กระแสขาเข้าเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 14.9 แอมป์ จะเห็นว่าแรงดันกระแสขาเข้าเนี่ย 14.9 แต่กระแสขาออกเนี่ยลองดูที่มิเตอร์นะฮะ อยู่ที่ 10.4 แอมป์ ตอนนี้ทำไมกระแสขาออกกับขาเข้ามันถึงไม่เท่ากัน เนื่องจากว่าตอนนี้แรงดันขาเข้าเนี่ยมันแค่ 159 โวลต์นะฮะ แต่แรงดันขาออกเนี่ยมัน 217 โวลต์ งั้นเวลาเราเอาแรงดันคูณกระแสออกมาเนี่ยมันจะออกเป็นวัตต์หรือเป็น VA เนี่ย มันin out จะเท่ากันอาจจะมีค่า in จะสูงกว่าเล็กน้อยอยู่ที่ประสิทธิภาพของตัวหม้อแปลง ในเคสนี้เราถ้าเราเอา 14.9 คูณกับ 160 เนี่ย มันก็จะมีค่ามากกว่า ทางด้านเอา 10.4 แอมป์ไปคูณ 216 โวลต์เล็กน้อย นะฮะเนื่องจากประสิทธิภาพของไอตัว หม้อแปลง ตอนนี้เราจะค่อยๆลดแรงดันลงมานะฮะขาเข้า ลดลงไป ตอนนี้แรงดันขาเข้าตอนนี้จะเริ่มเห็นว่ามีโหลดจะเริ่มโชว์มีสีแดงนะฮะ ตอนนี้แสดงว่ากระแสขาเข้าเนี่ยค่อนข้างสูงเรามาดูทางซ้ายมือ ที่กระแสขาเข้าที่จอที่เป็น scope ตอนนี้มันอยู่ที่ 16 แอมป์ นะ อันนี้เราจะลดแรงดันขาเข้าลงไปอีก ลองสังเกตกระแสที่ขาเข้าก่อนว่าจะลดจะเพิ่มไหม ตอนนี้ขาเข้าแรงดันอยู่ที่ 140 ลองลงไปสัก 130เลย เห็นว่าตอนนี้กระแส <coughs> ขาเข้านี่อยู่ที่ 17.2 แอมป์ เดี๋ยวเรามาดูที่จอของในตัว stabilizer เรานะ เห็นว่าจอมันอยู่ที่ input อยู่ที่ 128 โวลต์นะฮะ แรงดันขาออกอยู่ที่ 205 โวลต์ นะฮะ ตอนนี้จะเริ่มมีคำว่า overload เกิดขึ้นที่หน้าจอ แสดงว่าตอนนี้โหลด ที่มันจ่ายในเครื่องของเราเนี่ยมันมีค่า เกิน ตอนนี้ที่ประมาณ 168 โวลต์เนี่ย จะเริ่มมีการกระพริบแล้วก็ ตอนนี้ output เนี่ยโดนตัดออกไปแล้ว แล้วก็มาดูที่หน้าจอจะมีคำว่า alarm ว่า under voltage แสดงว่าตอนนี้ แรงดันขาเข้าเนี่ยต่ำเกินไป เครื่องเราก็จะมีวงจรป้องกันแรงดันต่ำเกินไปก็จะตัดวงจรออก แต่นี้ถ้า เกิดไฟ ที่บ้านท่านอาจจะกลับเข้ามาแล้วค่อยๆเพิ่มขึ้นมา จะเห็นว่ามันจะเริ่มนับเวลาถอยหลัง ตอนนี้ แล้วก็สักพักก็จะมี เครื่องก็จะกลับมาทำงานได้อีกตามเดิม ลองเราจะปรับค่อยๆปรับแรงดันขาเข้าเนี่ยจนกระทั่ง จะดูว่าเครื่องนี้จะรับแรงดันได้สูงสุดเท่าไหร่ เราดูนะฮะซ้ายขาเข้าขวาขาออก แต่เห็นว่าเริ่มมีสีแดงฮะแล้วก็ทางด้านขวาเริ่มกระพริบแล้ว ตอนนี้มันจะมีการ วงจรที่เป็น คำว่า over voltage เนี่ยหรือแรงดันไฟเกินเนี่ย มันจะสั่งทริปก็คือจะสั่งตัดวงจรหยุดการทำงานของเครื่อง จะเห็นว่าตอนนี้จะไม่มีแรงดันออกไปที่ จ่ายไปที่โหลดของเรา ก็คือมันตัดที่อยู่ที่ประมาณสัก290 โวลต์นะ ตอนนี้เราจะค่อยๆลดลงมาว่ามันจะกลับมาที่สภาวะเดิมที่แรงดันเท่าไหร่ เราค่อยๆลดแรงดันขาเข้าลงมา275 73 70 68 260นะฮะ มันจะมีนับอยู่ประมาณนัก6วินาที แล้วก็ตอนนี้เครื่องก็จะกลับมาทำงานปกตินะฮะ ต่อไปเราจะทดลองกรณีกระแสเกินนะฮะ นี่เราปรับไว้ที่220โวลต์ปกตินะ เราจะทำการเพิ่มโหลดของเราตอนนี้โหลดเราเป็นความต้านทานนะเราจะเพิ่มขึ้นไปอีกประมาณ2เท่า ตอนนี้โหลดอยู่ที่ประมาณ10แอมป์เราโฟกัสที่10แอมป์ ตอนนี้เราปรับไปที่20แอมป์นะฮะ แล้วก็จะดูว่าที่หน้าจอเนี่ยมันจะ มีหลอดที่แสดงโหลดอยู่ ตอนนี้มันจะเห็นว่ามีสีแดงเกิดขึ้นแสดงว่าโหลดค่อนข้างสูง เราจะค่อยๆลด เราจะทำการจำลองเหตุการณ์ให้มัน มีการ overload เกิดขึ้นคือเราจะลดแรงดันขาเข้าลงมานะ เพื่อให้กระแสมันมีค่ามากขึ้น ลดกระแสเราจะลดแรงดันจนกระทั่งเกิด กรณีกระแสเกินนะ ตอนนี้แรงดันเราลงมาที่190นะตอนนี้เราเริ่มเห็นสัญญาณ overload แล้วแต่ยังไม่ตัดนะ เครื่องยังสามารถทำงานได้อยู่ เราลองดูกระแสก่อนนะฮะตอนนี้กระแสทางด้านขาออกอยู่ที่ 20.5 แอมป์ แล้วดูขาเข้านะฮะอยู่ที่ 24 แอมป์ จริงๆ 24 แอมป์ตอนนี้กระแสมันเกินจากสเปคเราไปแล้ว เราค่อยๆลดลงมาเราดูว่ากระแส input มันเท่าไหร่มันถึงจะทริป ตอนนี้เราสังเกตดูนะฮะ กระแสตอนนี้อยู่ที่25 แอมป์ ตอนนี้ แรงดันอยู่ที่ 160 อันนี้เกิด มี เครื่องเราก็จะตัดการทำงานมีเขาเรียกว่า overload เกิดขึ้นเนื่องจากว่ากระแส ทางด้านขาเข้าเนี่ยสูงเกินไป แต่นี้ถ้า voltage เรากลับมาปกตินะ สังเกตว่าเครื่องเรายังไม่ทำงานนะ เนื่องจากว่ามันมีการสั่งทริปหรือว่าสั่งตัดเนื่องจากฟังก์ชัน overload ตอนนี้การที่จะให้เครื่องกลับมาทำงานปกติเนี่ย เราจะต้องทำการปิดเครื่องก่อนนะฮะเดี๋ยวผม ปิดเครื่อง เสร็จแล้ว on ขึ้นมาใหม่ เครื่องก็จะมีการนับถอยหลังนะฮะประมาณสัก6วินาที แล้วก็จะกลับมาทำงานเหมือนเดิมนะฮะ ตอนนี้ load เราค่อนข้างสูงแล้วก็จะลด step load ลงไปครึ่งหนึ่ง นะฮะตอนนี้ load จะอยู่ที่ประมาณ10แอมป์เป็นปกติแล้ว โดยสรุปนะฮะตอนนี้ถ้ากรณีถ้าเกิด วงจรป้องกันของเราเนี่ยถ้าเกิดกรณี overload หรือไฟฟ้าลัดวงจรขาออกเนี่ยเครื่องจะทำการตัดวงจรออก และหยุดการทำงาน ตอนนี้ถ้าเราต้องการเปิดเครื่องใหม่จะต้องมีการ off แล้วก็ on ใหม่เครื่องถึงจะทำงานได้ปกติ แต่ถ้าเป็นกรณีถ้า under voltage หรือ over voltage หรือไฟตกต่ำเกินไปหรือสูงเกินไปเนี่ยเครื่องจะทำการทริปตัดวงจรเหมือนกันแต่ว่าถ้าแรงดันกลับเข้ามาปกติมันจะทำงานเองได้อัตโนมัติ